สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เบิดชัยก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้ว <laughs> รอบนี้เป็นชุดเทพนะครับ ชุดเทพจริงๆเลยนะครับเนาะ ก็จะมีมีอยู่กี่ต้นเนี่ยสามต้นนะครับทุกท่าน สามต้นชุดเทพๆเลย นี่สวยไหม รัตนรุ่งเรืองนะครับทุกท่าน รัตนรุ่งเรืองนะครับ ดูครับ สวยมาก ดูใบใหม่เขาด่างสวยเลยนะครับ นี่รัตนรุ่งเรือง ไม้แลนะครับ ก็เห็นเขาขายกันแพงอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ผมมีประมาณนี้นะครับ ดูฮะสวยเนาะ <laughs> สวยอะรัตนรุ่งเรืองแล้วก็ซับภูมิผลซับภูมิผลนะครับ นี่ด่างสวยเลยซับภูมิผลด่างสวยมากครับทุกท่าน อันนี้ก็ด่างเกิน <laughs> ด่างจัดนะฮะ ด่างจัดมากๆดู อืมเป็นชุดเซ็ตเทพใบกลมแล้วกันนะครับ วันนี้ดูครับสวยจริงๆเลย นี่ สวยมากๆนะครับเนาะซับพูนผล แล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นสีกาญจนานะครับ ดู <laughs> สีกาญจนากัดสีแบบแดงเกินแล้วนะครับ ใบกลมสวยนะครับ สีกาญจนาดูครับนี่ชื่อ ชื่อสีกาญจนานะครับ นี่เออวันนี้มีมาแบ่งปันนะครับสามต้น หรือเอาไปอีกต้นสี่ต้นแล้วกันเนาะเอาไปสี่ต้น เดี๋ยวหาอีกต้นหนึ่งอ่ะตอนนี้สามแล้วสามแล้ว <laughs> อีกต้นอีกต้น หาก่อน เราก็หากันก่อนนะครับ อีกต้นหนึ่งอ่ะเซตใบกลม นี่ อันนี้แปลกเลยครับทุกท่าน ชมพูทวีป <laughs> ชมพูทวีปดูครับ กัดสีชมพูเยอะกว่าสีเขียวนะครับ นี่ เซตนี้นะครับสี่ต้นเนาะเซตสี่ต้น เอาไปครับหนึ่งพันเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันเก้าสิบอ่ะเซตแบบเซตเทพๆเลย เดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับอ่าวันนี้คลิปวันนี้ก็อาจจะไม่ยาว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเอามารวมกันอ่ะอืมอันนี้มีหลอดแล้วนะทุกท่านนี่นี่สีกาญจนาอันนี้สวยนะอ่ะนี่ครับ ชุดเทพๆของเรา นี่ใครยังไม่มี นี่ครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเอาไปเลยสี่ต้นนะครับ แค่สองต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะครับนี่ สองต้นนี้ก็คุ้มแล้วสีกาญจนาอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ก็จะมีซับพูนผลนะครับ ซับพูนผลดูด่างครับ ด่างสวยมาก แล้วก็รัตนรุ่งเรืองนะครับ นี่ก็ด่างสวยมากเลยทุกท่าน แล้วก็สีกาญจนาอันนี้กัดสีเข้มเลย สีกาญจนากัดสีเข้มมากนะครับ นี่มีสีเขียวมาแล้ว อันนี้สวย อันนี้คือกัดสีเยอะกว่าสีเขียว ดูสีเขียวป้ายมันนิดเดียว <laughs> อันนี้เป็นชมพูทวีปแปลกนะครับเนาะ เอาไปครับ มีต้นเดียวนี่แหละ ชมพูทวีปแปลก ดูครับ สีเขียวน้อยกว่าสีชมพู อาเซตสี่ต้นนี้นะครับ เอาไปในราคา หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาท ส่งฟรีไปเลยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ สวยจริง สวยจึ้ง สวยมากๆเลยทุกท่านครับ ก็เอาไปเลี้ยงกันได้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยเนาะ นี่วันนี้เบิดชัยบอนสีก็มีมาแบ่งปันชุด ชุดเทพนะครับเนาะ ชุดเทพด่างสุดจึ้งให้เลยหนึ่งชุดนะครับ ใครสนใจก็ทักมาตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ มีชุดเดียวนะครับ ใครโชคดีก็ได้ไปเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ